ท่านประธานที่เคารพ วัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา ผมขออนุญาตท่านประธานที่จะหารือเรื่องสิ่งเทียมอาวุธปืนขอ powerpoint เลยนะครับ ที่จะหารือไปยัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กระทรวงมหาดไทยหน้าถัดไปครับ ถ้าท่านประธานยังจำได้วันที่สามตุลาปีที่แล้วเนี่ยมีเด็กอายุสิบสี่ปีได้ก่อเหตุที่พารากอน แล้วก็มีการสืบดูว่าอาวุธมาจากไหนก็พบมาจากแบงก์กันดัดแปลงนะครับเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนที่มีการซื้อผ่านออนไลน์หน้าถัดไปครับ หลังจากเกิดเหตุขึ้นเนี่ย ต้องชื่นชมท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยก็คือ ท่านอนุทินชาญวีรกุลก็ได้มีการกำหนดให้แบงก์กันและบีบีกันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนทั้งหลายเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องนะครับ ต่อไปนี้เรื่องต่อไปนี้จะเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นหน้าถัดไปครับท่านประธาน ขณะนี้เรามีสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่มีการขายในออนไลน์กันแปลกๆหลายแบบที่จะนำมาหารือในวันนี้อันที่หนึ่งก็คือเรื่องหนังสติ๊ก อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าท่านประธานดูภาพต่อไปนะครับภาพถัดไปครับ อันนี้เป็นลักษณะการยิงขึ้นไปบนฟ้าได้หน้าถัดไปครับ ตรงเนี้ยที่เป็นจุดสำคัญก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็มีการใช้เลเซอร์เหมือน sniper ที่จะวางพิกัดจับแล้วก็ยิงลูกที่ยิงไปนั้นเป็นลูกหิน ที่เป็นเหล็กนะครับถ้าโดนตาตาก็บอดโดนสมองก็ทะลุผมถามผู้เชี่ยวชาญมาเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งนี้น่ากลัวไปอีกครับหน้าถัดไปครับท่านประธาน อันนี้คือการดัดแปลงเป็นรูปแบบของปืน ปืนหนังสติ๊ก แล้วก็มี แสงเลเซอร์ที่สามารถยิงระยะใกล้แล้วก็ไกลได้ แล้วก็ยืนยันว่าถ้าเข้าหน้าอกก็ทะลุหัวใจนะครับเป็นสิ่งที่ขณะนี้กำลังมีการวางขายกันเกิดก็อยากจะมีเรื่องหารือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทยดังนี้ครับหน้าถัดไปครับ ในเจ็ดข้อในหกข้อแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางมหาดไทยและตำรวจแห่งชาติได้ปฏิบัติการแล้วซึ่งขอชื่นชมณที่นี้นะครับหนึ่งก็คือว่าให้มีการขึ้นทะเบียนอาวุธปืนงดออกใบอนุญาตให้นำเข้า หรือค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนในทุกชนิดและไม่อนุญาต ให้ รายใหม่ขออนุญาตนำสิ่งเทียมอาวุธปืนเข้ามาอันนี้เป็นประการที่หนึ่งที่ออกไปแล้วประการที่สองใครที่ครอบครองแบงก์กันบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้ต้องทำบันทึกต่อนายทะเบียน แล้วก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยประการที่สามเนี่ยกรมศุลเนี่ยเข้มงวดการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับข้อที่สี่คือแม้กระทั่งการกีฬาก็ดีตรวจสอบสนามเถอะ ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเนี่ยเข้าไปใช้แล้วก็ให้มีการลงทะเบียนอย่างถูกต้อง ข้อที่ห้าให้ผู้ว่างดออกใบอนุญาต ให้มีอาวุธปืนติดตัวและข้อที่หกให้นายทะเบียนงดออกใบอนุญาตสั่งนำเข้าอาวุธปืนและเครื่องกระสุนนี่คือสาระที่ได้ประกาศไปแล้วซึ่งขอให้ท่านบังคับใช้อย่างจริงจังส่วนข้อที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ครับ ที่ผมนำมาเสนอท่านประธานเมื่อสักครู่เนี่ยค้นมาจากสื่อออนไลน์ นั่นผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะฝากหารือคือว่าขอให้ท่านได้มีการสอดส่องการขายสินค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือสิ่งที่คล้ายอาวุธปืนนะครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและชีวิตเนี่ย แล้วก็เข้าไปจัดการดูว่ามันถูกกฎหมายหรือไม่ กรณีตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย ปืนหนังสติ๊กที่ติดแสงเลเซอร์ผิดกฎหมายหรือไม่ เป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือสิ่งคล้ายอาวุธปืนหรือไม่ จะได้ทำการปราบปรามกำจัดหรือแจ้งให้รู้ว่าขายไม่ได้นะครับจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสังคมประเทศต่อไปขอบคุณท่านประธานครับ